สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาริกจาก RDD Car Center นะ ในเครือบริษัท R คเน Capital เพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่า ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ วันนี้นะ ผมมีนะครับรถดีๆ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าอีกแล้วนะครับ ตามผมมานะครับ ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไร ยี่ห้อไหน ตามผมมาครับ มาครับมาครับวันนี้ผมพามารีวิวนะครับนะรถราคาโปรโมชั่นนะครับนะก่อนหน้านี้นะผมรีวิวนะครับนะรถเซตนี้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะบริษัทปรับราคารถโปรโมชั่นมานะครับ แล้วก็นะผมเลือกมา1คันนะครับนะที่ราคาดีมากๆ ราคาดีมากๆนะมานำเสนอให้กับพี่ๆดูนะครับนะตัวนี้นะครับเป็นตัว Toyota Majesty นะครับเครื่องยนต์ 2.8 นะครับ 2.8 Premium นะเป็นตัว 2.8 Premium เกียร์ออโต้นะครับนะเป็นรถยนต์สีขาวแบบนี้นะรถยนต์ปี 2020 นะครับปี 2020 นะเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุด แล้วก็กล้องรอบคันด้วยนะครับนะตัวนี้นะครับนะ Majesty ตัวนี้นะปี 20 2.8 Premium นะครับนะสนนราคานะครับโปรโมชั่นแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะ 1,195,000 บาทเท่านั้น 1,195,000 บาทได้ Majesty ตัวนี้นะครับเอาไปใช้งานกันเลยนะใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับ 0970829913 นะครับผมมาลิกและทีมงาน ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับนะเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าซื้อสดไม่เก็บแวต 7%เพิ่มเติมแล้วนะครับนะเครดิตดีนะจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีค่าจัดค่าโอนให้แล้วด้วยนะใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับนะตัวนี้นะครับ Majesty นะ 2.8 Premium นะครับ นะ 2.8 Premium คันนี้นะครับ 1,195,000 บาทนะส่วนคันอื่นจะ 1,295,000 บาทคันนี้ที่ 1,195,000 บาทนะครับผมขอแจ้งไว้ก่อนเลยว่าตรงเนี้ยมันมีตำหนินิดนึงคือ ชิ้นแก้มฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับมันมีการถอดไปทำสีมานะครับแล้วก็อาจจะทำสีมาไม่เรียบร้อยหน่อยภายในนะแต่ว่าภายนอกเนี่ยสวยงามนะครับภายในมันอาจจะดูเก็บสีมาไม่เรียบร้อยหน่อยมันก็เลยได้ราคานี้นะครับแต่ว่ารถส่วนอื่นนะใช้งานได้ปกตินะลูกค้าเข้ามาเลือกเข้ามาดูเข้ามาลองรถกันได้นะครับรถใช้งานได้ปกติแล้วก็ภายในสวยๆงามๆเลยนะครับเครื่องยนต์นิ่งๆนะครับแล้วก็เดินสวยๆงามๆเลยนะครับนะวันนี้ผมพามารีวิว เจาะละเอียดละเอียดกันนะแล้วก็เดี๋ยวพาไปชี้ดูนะครับว่านะครับตำหนิตรงไหนนะครับส่วนที่เหลือนะครับนะสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้นะ Majesty 2.8 Premium นะครับ ล้อแม็กแล้วด้วยนะแล้วก็นะครับกระจกเนี่ยยาวๆเลยนะครับสวยงามนะ ด้านหลังก็ไฟติดทุกดวงนะเซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุดนะครับอย่างที่ผมบอกเลย นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุดอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ แล้วก็กล้องถอยหลังมีนะครับกล้องรอบคันด้วยนะ กล้องถอยหลังมีกล้องรอบคันนะครับ นะสวยงามนะครับ นะเราก่อนส่งมอบนะเดี๋ยวเก็บงานนะครับทำความสะอาดให้นะเก็บงานก็คือส่งเคลมให้นะถ้ามีใบเคลมนะครับแล้วก็ทำความสะอาดให้นะครับก็คือสปานะครับภายในภายนอกให้ทั้งหมดแบบจัดเต็มให้ลูกค้าแน่นอนนะครับ นะได้รถออกไปเนี่ยสวยๆแน่นอนลูกค้านะครับนะสวยๆแน่นอนนะส่วนตัวพวกแต่งเติมเสริมต่างๆอย่างพวกฟิล์มหรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ขายตามสภาพนะพวกฟิล์มพวกล้ออะไรแบบนี้ขายตามสภาพนะส่วนเรื่องอื่นๆนะครับตัวแบตเตอรี่นะหรือว่าอะไรแบบนี้นะถ้ามันหมดเราก็เปลี่ยนให้เปลี่ยนลูกใหม่ให้นะแต่ตัวนี้มันไม่ได้หมดนะครับนะกับคันนี้นะมารีวิวกันโอเค นะครับนะเดี๋ยว พาให้ดูหน้าเครื่องของคันนี้กันก่อนนะกันนะครับ นะขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่นะครับ นะขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่นะครับแล้วก็ ดูกัน นะครับนี่ นะรถสวยเดิมนะครับนะเดี๋ยวผมชี้ว่าตำหนิตรงไหนนะครับแต่ฝั่งนี้สวยเดิมนะครับฝากระโปรงไม่มีการแกะการไขทั้งสองฝั่งเลยนะเนี่ยฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับ นะเนี่ยคานด้านหน้าเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ นะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเนี่ยน็อตด้านในสีไม่มีลอกนะครับไม่มีลอกไม่มีถลอกน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับคานด้านหน้าเนี่ยเดิมๆเลยนะครับสลักตัว R อยู่ครบ เลยนะครับนี่สลักตัว R นะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่สวยงามเลยครบๆเลยนะครับ รถเดิมหมดเลยนะรถเดิมนะครับ ไล่กันมาที่คานด้านหน้านะครับก็สีเดิมๆเลยนะสีนะครับด้านๆแบบนี้เลยนะครับสีด้านๆแบบนี้เดิมๆเลยนะครับให้ดูน็อตคานด้านหน้าตรงนี้ นะครับน็อตคานด้านหน้าตรงนี้นะครับ นะมัน บังไฟมันมืดหน่อย นะครับนี่น็อตคานด้านหน้าตรงนี้นะลูกค้า นะครับ ไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะตรงนี้นะครับ ไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะนี่ให้ดูตรงนี้เห็นไหม น็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับ สวยงามนะครับ นะแล้วก็มาดูฝั่งนี้นะที่ผมแจ้งว่าเป็นตำหนินะคือมันไม่ได้ชนหนักไม่ได้พลิกคว่ำนะครับเนี่ยพอลูกค้าดูคานเดิมๆหมดเลยเนี่ยนะครับรูไหนกลมก็รูไหนวงรีรูไหนกลมก็คือกลมนะครับนะสวยงามเลยนะครับ ให้ดูเม็ดอาร์คเนี่ย นะครับอยู่สวยงามครบๆเลยอยู่ครบนะครับเนี่ยนะครับ คานด้านใน ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะ นะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คสวยงามนะครับตัวถังด้านในทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย นะรถเดิมหมดเลยนะไม่ได้ชนหนักนะครับพลิกคว่ำนะแค่เพียงฝั่งเนี้ยนะครับนะมันทำสีมานิดนึงเท่านั้นเองนะครับเนี่ยนะครับนะเนี่ยแม้ร่องรอยการถอดฝั่งนี้มาแล้วก็ทำสีคานฝั่งนี้นะครับนะแต่รถเดิมนะครับคานไม่ได้บิดไม่ได้เบี้ยวนะลูกค้าคานเดิมเลยคานเดิมเม็ดอาร์ค อยู่ครบคือเม็ดอาร์คอยู่อย่างเงี้ยครับแสดงว่าคานมันไม่ได้ถอดนะครับ เนี่ยเม็ดอาร์คตัวนี้อยู่แสดงว่าคานมันไม่ได้ถอดถ้าคานมันถอดนะครับเม็ดอาร์คตรงเนี้ยมันจะโล้นมาแล้วลูกค้าเนี่ยลูกค้าเห็นเม็ดอาร์คตรงนี้นะมันจะโล้นไปแล้วนะถ้ามันชนหนักหรือว่าเปลี่ยนคานมานะครับนะเพียงแต่ตัวนี้มันแค่ทำสีชิ้นคานเท่านั้นเองนะครับทำสีชิ้นฝั่งนี้เท่านั้นเองเห็นไหมเนี่ยชิ้นแก้มฝั่งนี้นะครับที่ผมแจ้งนะครับว่ามันทำสีมาแค่นั้นเองนะครับแต่ว่ารถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำนะครับเพราะว่าถ้าชนหนักเนี่ยนะครับนะเนี่ยตัวฝากระโปรงนะครับฝั่งเนี้ยมันก็ต้องถอดทำสีแล้วมันต้องถอดทั้งสองฝั่งแล้วแต่คันนี้คือฝากระโปรงเดิมๆไม่ได้มีถอดเลยนะครับ นะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยรอยซีลนะครับเล็บจิกเข้าเหมือนเดิมเลย นะครับเล็บจิกเข้าเหมือนเดิมเลยนะครับซีลเดิมๆเลยนะครับ นะซีลเดิมๆเลยนะครับ เนี่ย ซีลเดิมๆเลยนะ สวยงามนะครับ ตัวน็อตด้านในก็ไม่ได้ขยับไม่แกะไม่ไขนะ แม้เม็ดอาร์คนะครับอยู่ข้างในสวยงามครบๆเลยนะครับข้างในสวยงามครบๆเลยนะแค่เพียงนะครับชิ้นเนี้ยทำสีแค่นั้นเองชิ้นข้างเนี้ยนะครับแค่นั้นเองนะครับ แต่รถสวยเดิมนะให้ฟังเสียงเครื่องยนต์สักหน่อย นะเครื่องยนต์เดินปกติไม่มีผิดปกติเลยทั้งสิ้นนะครับนะนะครับ นะนี่ผมสตาร์ทเครื่องมาสักพักนึงแล้วนะครับก็ยังเดินปกติอยู่นะเนี่ยไม่มีควันนะครับ สตาร์ทเครื่องมาสักพักหนึ่งแล้วก็ยังเดินปกตินะครับ นะเครื่องยนต์ 2.8 นะเครื่องเดียวกับตัวรถตู้นะครับหน้ายาวเลย นะ 2.8 ออโต้นะครับ โอเค นะครับนี่นะเราให้ดูด้านหน้าเดี๋ยวสวยงามนะครับไฟโปรเจคเตอร์นะ daylight แล้วก็ตัวตัดหมอกมีมาให้ครบๆเลยนะครับนะเซ็นเซอร์ด้านหน้า2จุด สวยงามมากๆนะลูกค้า นะครับสวยงามมากๆนะ ตัวนี้นะครับรถแทบไม่ต้องเก็บงานเลยลูกค้านะก็คือก่อนส่งมอบทำความสะอาดสปาให้นะครับแล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าได้สวยๆงามๆแน่นอน นะครับได้รถสวยๆงามๆแน่นอน นะครับมาดูนะครับยางนะอย่างยางนะครับนะได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับปีเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอเช็คยางหน่อยว่าปีเท่าไหร่นะครับ นะเช็คยางหน่อยครับนะเป็นยางปี 2025 แล้วด้วย นะครับนี่นะ เป็นยางปี 2025 นะครับลูกค้า นะยางปี 2025 นะครับแล้วก็ดอกยางยังลึกๆใช้งานได้ยาวๆเลยกระจกโครเมียมแบบนี้นะครับนะเป็นกล้องรอบคันตรงนี้นะครับกล้องรอบคันนะอยู่ตรงนี้นะครับนะด้านขวานะครับตรงเนี้ยนะครับเราเห็นลูกค้าจะเห็นตัวคราบกาวนะครับที่เป็นสติกเกอร์นะแต่ก่อนส่งมอบนะครับเดี๋ยวขัดสปานะขัดสีนะครับให้นะเอารถออกไปเนี่ยสวยๆงามๆไม่มีคราบกาวแบบนี้แน่นอนนะครับไม่มีคราบกาวนะ โอเค นะครับมาดูด้านในฝั่งนี้ นะ ฝั่งนี้นะครับนะเดี๋ยวลูกค้าจำไว้นะให้ดูแล้วเดี๋ยวผมพาไปเทียบอีกฝั่งหนึ่ง นะครับเนี่ยฝั่งเนี้ยนะครับสวยงามนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยนะ ตรงเนี้ยไม่ได้ทำสีนะมันก็เลยสวยงามแบบนี้นะเรียบสวยงามแบบนี้นะครับ นะประตูฝั่งเนี้ยเดิมๆเลยนะครับประตูฝั่งเนี้ยเดิมๆเลยนะครับ นี่นะประตูฝั่งนี้เดิมๆเลยนะครับเล็บจิกเข้าเหมือนกันนะครับรอยซีลเดิมๆเลยประตูเดิมนะครับนะมาดูฟังก์ชันภายในนะครับฟังก์ชันภายในเริ่มจากที่คอนโซลด้านข้างก่อนนะครับก็กระจกนะเป็นพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วนะครับเป็นตัวเนี่ยนะครับ ไม้นะครับคู่กับตัวโครเมียมแบบนี้นะ สวยงามมากนะลูกค้านะครับสวยงามมากนะแล้วก็กระจกนะครับเป็นออโต้ทั้ง2บานเลยนะครับนะมีรอยลอกนิดนึงตรงนี้นิดเดียวเองลูกค้าแต้มสีได้แต้มสีได้นะครับ นี่นะประตูเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยนะครับนะฝั่งนี้ประตูเดิมทั้งหมดเลย น็อตนะครับตรงนี้ไม่มีขยับนะไม่มีแกะไม่มีไข นะครับตัว สติกเกอร์ต่างๆนะครับอยู่ครบสวยงามไม่มีการพ่นสีทับเลยนะครับโอเคมาดูฟังก์ชันภายในกันนะครับนะฟังก์ชันภายในกันนะครับตัวนี้ นะครับอย่างกุญแจนะครับก็จะได้เป็นตัวกุญแจรีโมทคอนโทรล1อันเป็นไปแบบนี้เลยนะ กุญแจรีโมทคอนโทรล1อันไปแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวปุ่ม push start นะครับ ปุ่ม push start นะครับเนี่ยตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะครับ นะ พวงมาลัย multifunction อยู่แล้วนะสำหรับตัว Majesty นะครับแล้วก็ระบบ Cruise Control มีมาให้แล้วนะครับนะเนี่ยแล้วก็ตัวเปิดนะครับ เปิดปิดนะครับประตูไฟฟ้าด้านหลังนะประตูก็เปิดปิดประตูไฟฟ้านะครับด้านหลังเลยนะครับแอร์เย็นสบายไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับเลยนะครับ นะอย่างคันนี้นะครับนะคันอื่นจะเลขไมล์129,000 125,000ประมาณนี้นะส่วนคันนี้นะครับเลขไมล์139,000นะครับแต่ราคาถูกกว่า100,000เลยลูกค้าราคาถูกกว่า100,000เลยนะครับนะเลขไมล์มากกว่าแค่แสนเดียวเองเท่านั้นนะ130,000เลขไมล์มากกว่าแค่เพียงหมื่นเดียวเท่านั้นนะ139,892 กิโลเมตรเท่านั้นเองที่ใช้ไปนะเลขไมล์มากกว่าแค่หมื่นเดียวเท่านั้นแต่ว่าราคาถูกกว่าเป็นแสนเลยนะครับนะกล้องนะครับรอบคันตรงนี้เลยนี่ระบบตัวช่วยขับขี่ต่างๆนะครับ นะตัวช่วยจอดนะครับนะไฟ ในห้องโดยสารต่างๆนะครับ นี่นะหน้าจอนะครับมันก็จะมีตัวระบบ BSM นะครับ นะตัว Cruise Control ที่ผมบอกไปแล้วแล้วก็ตัว BSM ตรงนี้ก็คือนะครับตัวช่วยที่นะครับให้ผู้ขับขี่นะครับตรงจุดอับสายตานะครับก็คือเซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยแหละครับนะตรงที่ลูกค้าอาจจะมองไม่เห็นนะครับจุดอับสายตาตรงนี้เซ็นเซอร์นะครับมันจะมีให้แล้วก็จะแจ้งเตือนนะถ้าลูกค้าแบบว่ามันอยู่ใกล้เกินนะครับหรือว่า นะครับมีความเสี่ยงที่มันจะมีสิ่งใดนะครับเข้ามาใกล้นะครับลูกค้ามันก็จะนะครับมีสัญญาณเตือนนะครับนะก็คือเหมือนตัวเซ็นเซอร์เลยเซ็นเซอร์ถอยหลังเลยนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังเลยแต่คันนี้นะครับนะมีตัวจุดอับสัญญาณจุดอับสายตานะครับให้ด้วย นี่นะแล้วก็ กล้องรอบคันตรงนี้เห็นไหมลูกค้า กล้องรอบคันตรงนี้นะนี่ลูกค้ากดปุ่มตรงนี้เลยกดปุ่มตรงนี้นะครับกล้องรอบคันก็จะแสดงโชว์ตรงนี้นะครับนะสวยงามนะครับวิทยุนะ FM AM เชื่อมต่อใช้งานได้ปกติเลย นะครับเชื่อมต่อใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นะ เดี๋ยวลอง นะ วิทยุ นะเดี๋ยวขอลองสักครู่นะครับ Audio นี่ FM
สีน้ำเงินนะก็จะเปลี่ยนแปลง
นะครับนะ
จากประชาธิปัตย์ไปเลือกพรรคอื่นกันหมดก็จะไม่ต้อง
เห็นไหม เสียงใช้งานได้ปกติเลยนะครับไม่มีปกติเลย
ก็จะดูว่ารอบนี้พอไม่มีไทยสร้างชาติแล้ว
นะครับนี่แล้วก็สามารถนะครับกดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ได้เลย
ภูเก็ตจะยังเป็นสีส้มหรือเพราะ
นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็นะแอร์เป็นระบบปรับออโต้แล้วด้วยนะแอร์ระบบปรับออโต้นะครับเนี่ยกดปุ่มปรับออโต้ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวปรับแรงลมนะครับหรือว่าปรับองศาเนี่ยก็หมุนได้ทางนี้เลยนะครับนะถ้าจะไม่ปรับออโต้ก็ได้นะแล้วก็ตัวห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็ตรงปรับออโต้ตรงนี้นะครับกดเปิดตรงนี้แล้วก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยหรือว่าจะไปปรับจากด้านหลังก็ได้นะครับนะเกียร์ออโต้นะครับแบบนี้เลยนะครับนะสวยงามนะกล้องถอยหลังเดี๋ยวให้ดูหน่อย นี่นะกล้องถอยหลังด้วยนะครับนะก็นะครับตัวช่วยการขับขี่นะต่างๆมากมายเลยนะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยสวยงามนะครับ กระจกนะครับที่บังแดดด้านหน้าก็อยู่ครบสวยงามไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับ นะเนี่ยไฟด้านหน้าสวยงามติดครบทุกดวงเลยนะครับ นะไฟด้านหน้าสวยงามติดครบทุกดวงเลยนะครับ สวยงามนะครับนะคอนโซลด้าน แอร์แบ็กด้านหน้านะครับให้มา4ลูกเลย นะครับนะแอร์แบ็กด้านหน้าให้มา4ลูกเลยนะครับสำหรับตัวคนขับนะ4ลูกนะครับสั่งการผ่านเสียงได้ นะโอเคนะเดี๋ยวไปดูนะครับด้านหลังกันนะครับเนี่ย ตรงนี้นะตรงนี้ก็สั่งรับฝั่งคนขับนะครับก็จะได้เป็นตัวเบาะนะครับปรับไฟฟ้าด้วยนะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับ ตรงนี้นะสวยงามเลยนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นกันนะลูกค้าจำฝั่งนี้ไว้นะลูกค้าจำฝั่งนี้ไว้นะว่าตรงนี้นะครับไม่ได้เก็บงานสีมานะครับไม่ได้เก็บงานสีมานะเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นนะครับผมพาไปดูฝั่งนู้นนะ ขอเปิดกระจกไว้ก่อนเดี๋ยวรถมันล็อกอัตโนมัติ นะครับโอเคพามาดูฝั่งนี้นะ นะครับพามาดูฝั่งนี้นะ นี่โอเคนะครับอย่างที่ผมบอกว่าชิ้นเนี่ยชิ้นแก้มฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับเนี่ยชิ้นแก้มฝั่งซ้ายด้านหน้าเนี่ยมันทำสีมานะครับเดี๋ยวให้ผมให้ดูตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะครับลูกค้า นะมันจะดูไม่เรียบหน่อยเห็นไหมลูกค้าจะเห็นเป็นริ้วรอยตรงนี้นะครับเห็นเป็นริ้วรอยตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ที่มันไม่เรียบนะครับลูกค้าเห็นไหมเนี่ยคือตรงนี้มันเคาะมาแล้วก็ทำสีมาแต่ว่ารถไม่ได้ชนหนักถึงด้านในนะลูกค้าให้ดูประตู ว่าประตูเดิมไหมเป็นไง นะครับเนี่ยประตูเดิมๆเนี่ยครับรอยซีลนะเอาเล็บจิกเข้าเหมือนเดิมเลยนะครับนะ รถเล็บจิกเข้าเหมือนเดิมแล้วก็เนี่ยน็อตแค่ชิ้นแก้มขยับแค่ตรงนี้เองนะครับส่วนประตูนะครับน็อตก็ไม่ได้ขยับนะ ไหนขอดูหน่อยน็อตขยับไหม เนี่ยนะเขาถอดชิ้นแก้มฝั่งนี้ไปใช้นะครับเนี่ยให้ดู เม็ดอาร์คฝั่งนี้สวยงามนะรถไม่ได้ชนหนักฝั่งนี้ด้วยนะครับนะแค่ถอดชิ้นฝั่งนี้เองนะอาจจะมีเฉี่ยวนิดนึงตรงนี้แล้วก็ไปทำมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ส่งผลกับการใช้งานนะลูกค้ารถมันไม่ได้ชนลึกนะครับไม่ได้ แค่ทำสีมานะครับไม่ได้ชนลึกนะผมว่ามันไม่ได้ชนลึกนะครับผมดูจากรถให้แล้วนะครับเพราะว่าจากตัวถังด้านในหรือว่าตัวเครื่องด้านในนะครับเม็ดอาร์ก็ไม่ได้หายแล้วก็ไม่ได้ยกคานนะครับนะแค่เฉี่ยวนิดเดียวนะครับก็เลยต้องถอดชิ้นนี้ไปทำสีมาแค่นั้นเองลูกค้านะครับนะแต่รถใช้งานได้ปกติเลยเนี่ยนะครับนะดูตัวเม็ดอาร์คนะครับสวยงามนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามนะลูกค้าเข้ามาลองรถได้นะครับนะช่วงล่างเดิมๆเลยช่วงล่างเดิมๆเลยนะครับ นะช่วงล่างเดิมๆเลยนะครับ นะช่วงล่างเดิมๆเลยแต่ถ้าอยากได้รถเดิมๆเนี่ยก็มีคันนึง ก็ราคาแพงกว่านี้100,000นะครับแพงกว่านี้100,000นะตัวนี้ก็เป็นเบาะปรับมือนะฝั่งนี้นะครับเบาะเลื่อนมือปรับมือตรงนี้นะฝั่งนี้ โอเคไปดูด้านหลังกันนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน นะครับนะอย่างด้านหลังเนี่ยเบาะก็เป็นประตูนะครับก็เป็นไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยแล้วเบาะด้านในลูกค้าดูไฮไลท์มากๆนะครับเบาะดูเด็ทรง VIP เลยนะครับ นะทรงหรู VIP เลยนะครับตรงนี้นะสวยงามหัวหมอนมิกกี้เมาส์นะครับแล้วก็เบาะนะครับได้เป็น3แถวลูกค้าจะไปถอดเหลือ2แถวก็ได้นะครับเนี่ยแถวด้านหลังมันก็พับแล้วนะครับ ตรงเนี้ยนะเบาะเป็น3แถวแถวเนี้ยก็สำหรับผู้บริหารแถวนี้จะถอดถอยไปอีกก็ได้นะครับแล้วก็แถวสุดท้ายก็จะถอดเบาะออกก็ได้หรือจะพับเบาะหรือว่าจะเลื่อนเบาะด้านหน้าให้มันจุคนหน่อยก็ได้นะครับใช้งานได้อเนกประสงค์เลยจะ นั่งสบายๆนะหรือจุคนเยอะหน่อยก็ได้นะครับแล้วก็ตัวเบาะตรงเนี้ยนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่นะเบาะปรับไฟฟ้านะครับนะแล้วก็เลื่อนตรงนี้นะครับ นะลูกค้าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยตรงนี้นะครับกดตรงนี้นะครับเปิดตรงนี้แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับหรือพับเบาะได้นะพับเบาะก็ได้นะครับแล้วก็เบาะนะ เอนนะครับเอนปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีตัวตรงนี้ นะครับที่รองขาให้ด้วยก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันลูกค้าสวยงามนะครับ นะสวยงามเหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่องวางแก้วตรงนี้สวยงาม ช่องเสียบไฟ USB ใช่ไหมนะตรงนี้เป็น USB นะครับ USB นะ USB นะครับสวยงามนะลูกค้าถ้าใช้ Type C ก็ไป ซื้อสายที่มันต่อเป็น USB Type C ได้ลูกค้านะครับ ใช้งานได้อยู่แล้วนะครับเนี่ยแล้วก็ตัวคอน เดี๋ยวผมขึ้นไปด้านบนให้ดูนะครับ เนี่ยด้านบนนั่งสบายมากๆแล้วก็ ตัวปรับนะครับลมด้านหลังนะครับก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยเนี่ยจะปรับเป็นออโต้ก็ได้นะ เนี่ยครับปรับเป็นออโต้นะครับหรือว่าลูกค้าจะปรับ แรงลมให้มันเยอะขึ้นก็ได้นะองศามันก็จะตามจาก ตัวคอนโซลด้านหน้าอยู่แล้วนะครับสวยงามเลยนะครับนี่ปิดไฟฟ้าให้ดู นี่นะปิดไฟฟ้าให้ดูนะครับ ลูกค้าแล้วก็นะตัวไฟนะครับสำหรับอ่านหนังสือเล็กๆน้อยๆตรงนี้ นะครับไฟมันก็ส่องตรงนี้ให้สว่าง นะครับได้เลย นะหรือว่าจะเป็นตัวไฟห้องโดยสารก็ติดใช้งานได้ปกติ นะครับนะแอร์นะครับเนี่ย ด้านหน้า1ตอน2ตอน3ตอนและ4ตอนด้านหลังนะครับนะแอร์ด้านหลังก็จะเป็นปรับองศาเดียวกันเลยกับด้านหน้านะครับนะแต่ว่าแรงลมสามารถปรับแยกได้กับด้านหน้าของตัวคนขับนะครับนะเบาะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะเอาไปให้แบบนี้เลยนะครับให้ไปแบบนี้เลยนะลูกค้า นะครับให้ไปแบบนี้เลยนะลูกค้า ตรงนี้นะครับสวยงามมาก สวยงามนะสวยงามนะมันปรับเลื่อนได้ลูกค้านะปรับเคลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะลูกค้า แล้วก็ตรงนี้นะครับชั้นวางของตรงที่วางของตรงนี้ที่วางแก้วเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับพับได้นะก็พับได้นะครับพับได้พับให้คนขึ้นด้านหลังได้นะครับตรงนี้ สวยงามนะลูกค้าโอเคนะเดี๋ยวไปดูนะครับด้านหลังกัน นะครับนะรถฝั่งนี้เดิมๆทั้งหมดเลยนะรถเดิมทั้งหมดเลยนะครับที่เหลือเนี่ย นะครับเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามเลยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามเลย นะครับ นะโอเคมาดูด้านหลังกัน นะมาดูนะครับด้านหลังกันเนี่ยด้านหลังตรงนี้มีคราบกาวนะเดี๋ยวก็ทำความสะอาดให้นะครับทำความสะอาดให้นะตรงนี้เดี๋ยวทำความสะอาดให้โอเค นะครับเปิดดูด้านหลังกันนะครับ นะด้านหลังเนี่ยเห็นไหมลูกค้านะครับ เบาะนะตัวนี้มันสามารถนะครับพับเก็บได้หรือเลื่อนได้หรือถอดได้นะ ตรงนี้นะครับแถว2ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับหรือตัวเนี้ยนะครับนะถ้าจะจุคนเยอะหน่อยนะครับเบาะแถวหน้าสุดลูกค้าก็เลื่อนไปหน่อยนะครับแล้วก็แถวเนี้ยก็เลื่อนไปอีกหน่อยนะตรงนี้ก็จะพับได้ก็จะจุคนได้อีกนะครับ อย่างด้านหน้านะครับ2 2 2และด้านหลังอีก3นะครับ มาหัวหมอน4อันเลยตรงนี้นะครับ หัวหมอนอีก4อันเลยนะครับตรงนี้สวยงามนะเบาะพับได้เก็บของได้นะครับถอดได้นะแล้วก็ดูชิ้นด้านท้ายนะครับ รถไม่ได้ชนหนักด้านท้ายด้วยเป็นไง นะครับรถไม่ได้ชนหนักด้านท้ายด้วยลูกค้านะครับ นี่นะ ผมบอกเลยว่าแจ็คพอตมากคันนี้เพราะว่ามันนะครับมันเก็บสีแค่นิดเดียวเองลูกค้านะเก็บมีตำหนิที่ผมแจ้งแค่เก็บสีตรงนั้นนิดเดียวเองนะครับแต่ว่าได้ราคาโปรโมชั่นที่เป็นรถเกรดที่มันจะนะครับ รถเกรดราคาถูกแล้วอะนะครับนะเพราะว่าถ้ารถ ที่มันไม่ได้เก็บงานไม่ได้เก็บสีนะครับนะไม่มีตำหนิที่ผมแจ้งเนี่ยราคามันจะแพงกว่านี้100,000นะครับแต่ว่าอันนี้มันเก็บงานมาแค่นิดเดียวเองลูกค้านะครับไม่ได้ชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็ไม่ได้พลิกคว่ำไม่ได้จมน้ำนะครับนะไม่ได้พลิกคว่ำไม่ได้จมน้ำเนี่ยด้านหลังก็ไม่มีชนนะครับนะด้านหลังก็ไม่มีชนไม่มีตำหนิเลยนะครับเนี่ยสวยงามนะครับราคาถูกกว่า100,000เลยนะครับลูกค้าผมถือว่าเป็นรถแจ็คพอตนะลูกค้าต้องรีบเข้ามาแย่งเข้ามาจับจองหน่อยนะครับนะเหลือแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ นะราคานี้นะ ราคานี้เหลือแค่คันเดียวเท่านั้น นะครับนะฝั่งนี้ก็เหมือนกันประตูเปิดไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ นะประตูเปิดไฟฟ้าเหมือนกันนะ สวยงามนะครับเห็นไหมฝั่งนี้สวยงามเลยเห็นไหม เบาะนะครับก็นะพับไฟฟ้านะครับเลื่อนไฟฟ้านี่ปรับได้ตรงนี้เลยนะครับ เหมือนกันด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นเบาะพับมือนะครับนะเป็นเบาะพับมือเลยผมเลื่อนให้ดู เนี่ยลูกค้าก็เลื่อนเบาะมาข้างหน้าได้นะครับด้านหลังก็เลื่อนได้อีกนะครับ ก็เป็นเลื่อนมือตรงนี้นะครับนี่ลูกค้าเป็นเลื่อนมือปรับมือนะ ปรับมือเอนมือนะครับด้านหลังนะ สวยงามเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูสำเนาเล่มหน่อย นะครับนะรีวิวละเอียดละเอียดมากคันนี้นะครับนะอยากให้ลูกค้าได้ไปจับได้ไปจองกันเพราะว่าลูกค้านะลดราคาพรีเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็ราคาดีแบบนี้นะนานๆนะครับจะได้ปรับเข้ามาทีนะจะได้ปรับราคาโปรโมชั่นเข้ามาทีนะครับ นะจาก นี่นะครับดูสำเนาเล่มนะดูสำเนาเล่มนะครับรถปี 2020 นะจดทะเบียน 2563 นะครับจดมาเป็นรย2ป้ายฟ้านั่งส่วนบุคคลเกิน7คนนะครับแล้วนะลูกค้านะครับเครื่องยนต์ 2.8 นะ 2,755 ซีซีนะครับนะเชื้อเพลิงดีเซลนะนี่มาเจตตี้นะครับนะเจ้าของลำดับเดียวเท่านั้นก็อาคเนย์แคปิตอลนะลูกค้ารับรถไปก็เป็นเจ้าของรถลำดับที่2ทันทีเลยนะครับโอเคนะคันนี้นะครับผมสรุปให้อีกหนึ่งทีนะครับนะสรุปให้อีกหนึ่งทีนะครับตัวนี้เป็นตัว Toyota นะครับเป็นตัว Toyota Majesty นะครับเครื่องยนต์ 2.8 เกียร์ออโต้นะรถยนต์ปี 2020 สีขาวแบบนี้นะครับเป็นตัว Majesty Premium นะสนนราคานะครับนะตอนแรกนะราคานะครับจะอยู่ที่ 1,334,000 บาทแต่ตอนนี้นะครับบริษัทจัดโปรโมชั่นนะครับนะเฉพาะคันนี้เท่านั้นนะที่ราคา 1,195,000 บาทเท่านั้นนะลูกค้าใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับ 0970829913 ผมมารีและทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนะครับ รถดีๆ ราคาดีๆ แบบวันนี้อีกนะครับสำหรับใครนะที่กำลังหารถอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะ ติดต่อมานะครับ 0970829913 นะครับ ผมมาริทีมงาน ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ